สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับ คลิปวิดีโอนี้เอามาฝากอีกหนึ่งคันนะครับ ใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วครับ ใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวเข้ามาทุกทีแล้ว สำหรับท่านใดกำลังมองหารถเกี่ยวข้าวนะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC 60คันนี้มาพร้อมกับ รถเทรลเลอร์ลากจูงนะครับ มีรถเทรลเลอร์ แถมให้พร้อมเลยนะครับ ได้รถเกี่ยวไปพร้อมรถเทรลเลอร์ลากจูงเลยนะครับ ในราคาสุดพิเศษครับ ในราคา 139,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อนครับ 139,000 บาทเราไม่ขายครับ วันนี้เราขายเพียง 109,000 บาทนะครับ ได้รถเกี่ยวนวดข้าวคูโบต้า DC 60 ไป พร้อมกับรถเทรลเลอร์ลากจูงนะครับของรถเทรลเลอร์ขนย้ายนะครับผม ในราคาเพียง 109,000 บาท ส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ สามารถดูรถตัวจริงได้ที่สาขาหนึ่งครับ ที่หมู่บ้านหนองไฮตำบลตลาดโพอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม ทางร้านก็เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้พร้อมเรียบร้อยน้ำมันเครื่อง กรองเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับผมเช็คระบบตู้นวดระบบ สายพานหน้าเกี่ยวนะครับผมระบบ ท่อส่งข้าวนะครับ ให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะครับผม สำหรับท่านใดกำลังมองหารถเกี่ยวข้าวไว้ใช้งาน ราคานี้ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ เพียง 109,000 บาทนะครับ เอาไปก็ลุยงานได้เลยครับ ตัวนี้เป็นเกียวดันเรียบร้อยนะครับ แต่งคอแต่งปากเรียบร้อย แต่งตู้เบานะครับ สำหรับท่านใดกำลังมองหารถเกี่ยวไปไว้ใช้งาน ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้รถเกี่ยวคูโบต้า DC 60 ของแถม5รายการมีให้เหมือนเดิมส่งฟรี 300 กิโลเมตรครับ สำหรับท่านใดกำลังมองหารถเกี่ยวข้าวคันนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม ราคาย่อมเยาสบายสบายกระเป๋านะครับผม เอาไปใช้งานตัวเองก็ได้ เอาไปใช้งานรับจ้างก็ได้นะครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถเกี่ยวคูโบต้า DC 60 นะครับผมเป็นรถเกี่ยวรองกระสอบนะครับ ขนาด 60 แรงม้านะครับทางร้านเราก็มีอะไหล่มือสองนะครับของรถเกี่ยวคูโบต้า ไม่ว่าจะเป็น 60 70 95 นะครับ 105 นะครับ มีให้บริการเป็นอะไหล่มือสองนะครับ สนใจโทรมานะครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้เลยหรือว่าจะเข้ามาดูที่ร้านนะครับ มาทดสอบระบบมาทดลองขับอยู่ที่หน้าร้านก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมต้องขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับตัวนี้ ระบบไฮดรอลิก เลี้ยวซ้ายขวาปกตินะครับ ยกปากคอปกตินะครับผมตัวนี้ เครื่องเกียร์ดีครับผมปั๊มดีนะครับ ชุดปากไม่ทะลุนะครับผมตัวนี้ ชุดตู้นวด ระบบลำเลียง ท่อข้าวใช้งานได้ปกติทั้งระบบครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์น รถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับสำหรับ ทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่นำเสนอไป อันนี้เราก็ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับ รับแลกเปลี่ยนรับตีเทิร์น รถทุกชนิดเหมือนเดิมนะครับผมซื้อง่ายขายคล่องต้องพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมครับผม ดูรอบคันกันนะครับสำหรับท่านใดกำลังมองหารถเกี่ยวข้าวไปไว้ใช้งานนะครับ ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับผม กับคันนี้ คันนี้ เครื่องไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับผม ควันไม่ไหลนะตัวนี้ น้ำวนปกติครับตัวนี้ ดูการทำงานไปเรื่อยๆครับดูการทำงานไปเรื่อยๆดูระบบ การใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกตินะตัวนี้ เครื่องก็แห้งๆเลยครับตัวนี้ รถเพิ่งจะมาถึงนะตัวนี้เป็นรถตีเทิร์นมายังไม่ทันได้ล้างเลย เอาให้ดูสภาพกันก่อนเลยนะครับ ระบบสายพงสายพานหน้ากงหน้าเกี่ยว ปกตินะครับผม แต่งเป็นเกลียวดันแล้ว โดยรวมก็ถือว่าพร้อมใช้งานครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามสำหรับทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณจากใจทีมงานพิทักษ์บุรีรัมย์คนเดิมบริษัททีเอสแทรกเตอร์การเกษตรยนต์ 2012 จำกัดสวัสดีครับ